เบลเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนนะเบลพี่เอาเกมก่อนนะ ครับครับผม ครับผมฝันดีฮะ ไม่เป็นไรแล้วแค่ตัวปิง แค่ตัวปิงไม่ได้ทำให้ใครไม่ได้ทำ เบลเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนนะเบล
เจอกันเบลพี่คุยธุระกัน
พี่เอาเกมก่อนนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับผม
จ้า
ครับผมฝันดีฮะ ครับว่าไงนะ ไม่เป็นไรแล้วแค่ตัวปิง แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุยกับเราแล้ว แค่ตัวปิงไม่ได้ทำให้ใครไม่ได้ทำ เบลเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนนะเบล
เจอกันเบล
เอ่อ test อะไรเหรอครับ อ๋อ stream ใน YouTube อันนี้ อันนี้ test stream ใช่ไหม อันนี้ test stream ใช่ไหม พิมพ์ แค่พี่พิมพ์แล้ว
อืมเสียวซีดเลยเรียบร้อย
อืม
หมดตูด
แล้วเองไปเจอดินนี้จากไหนนะมันเนี่ย ไอ ไอขอบให้มาไง ใครให้มา เฮ้ยใครให้มากูถามกูดิใครให้มา
ใช่ ผมผ่านแล้วนะ โอ้โห อะ อะไรวันนี้อ่ะ จบจัด
รุ่นแยกรุ่นแยก
เอาวะ โอ้โห
โอ้
สเตท
โอ้โหหลุด
ว่าแล้วเรียบร้อยหมด
สามเท่าสามเท่าสเตท
อืม ไปพี่ผมหมดตูดแล้วพี่ไปละ พี่รีบสวัสดีครับ พี่สวัสดีครับ
ครับผม
ใช่อีกคนหนึ่งครับ
เดี๋ยวพี่ก็ตามไป น่าจะเสร็จกฎประเทศก่อน
อ่ะ พี่เมาเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยพี่ไปดิ
ได้เลย
อ่ะ
เดี๋ยวกะว่าจะเคลียร์นี่
คิดว่าอะไรนะครับ
เคลียร์กฎประเทศ
โหเสียงหมีพี่เสียงพี่โคตรเพลียเลยนะ ไหวไหมนี่ พี่ไปดิ
พระเจ้าแม่งดูดว่ะ
อืม AFK เอาเลย
สู้ๆนะสู้ๆนะ
เป็นไงไอเองชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรวะ เองชื่ออะไรนะน้อง
ตังค์หมดแล้วยืมหน่อยดิ
เออไอผมเองอันนี้อะไรวะเป็นไงเดี๋ยวนี้ประเทศเป็นแบบใหม่แล้วดีไหม หืม ต้องถามเขาว่าเขาใส่ เลขไหน บิลลี่บิลลี่นี่แก๊งหมาป่าเดียวดายปะเนี่ย
ใช่พี่
บิลลี่อยู่ในเซิร์ฟปะ
ที่ในเซิร์ฟพี่อยู่หน้าสนอ
บิลลี่ลงหัวเขาไปหน่อย บิลลี่ลงหัวเขาไปหน่อยบอกว่าพี่อาจจะลงไม่ทันนะอาจจะลงเป็นช่วง6 โมงก่อน6 โมง เพราะว่า พี่ซีโร่ไม่ไหวพี่ซีโร่ไม่ไหวกูพี่ซี
ร้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โร่น็อก
เดี๋ยวโฮด โฮดวันนี้น่าจะยังไม่เสร็จนะ น่าจะเสร็จให้หก
อ่าได้วันไหน
สวัสดีครับไทเกอร์ทูธ
น่าจะหก น่าจะได้ประมาณ6 โมงเย็นนะครับ
อ๋อได้ครับ
ประมาณนี้ หลังรีหลังรี
โหยสี่แต้มเฉย
พี่ติโร่ผมไปนอนแล้วนะฝันดีฝันดีครับทุกคน
โอ้โหเท่าเดิมเลย
ผมผ่านผมผ่าน
ไอ้เหี้ยกูบอดซ้ำซ้อนไอ้สัส
ผมผ่านผมผ่านผ่าน
ล่าสุดพี่บิลลี่มาด้วย
ครับผม โอเคน้อง
เราอย่าลืมปรับไมค์ auto นะในประเทศเปิดไมค์ auto อยู่ ใช่6 โมงเย็นครับ6 โมงเย็นหลัง6 โมงเย็นครับหลังหลีเลย
ปอกเก้าปอกเก้าปอกเก้าสวย
อะไรเนี่ยปอกเก้าผมเจ็ดเว้ยผมเจ็ดเว้ยผมเจ็ดเว้ย
บิลลี่บิลลี่บิลลี่ออกเกมยังไม่ได้ออกเกมใช่ไหมให้ยศผม
แป๊บนึงนะพี่
ไปลุกหน่อยลุกหน่อยใครพอแล้วลุกหน่อย
สวย
เดี๋ยวผมไม่ได้ มีใครใจดี
ใครรวนแล้วลุกหน่อยดิใครรวนแล้วลุกหน่อย
มีใครใจดีปาดคอผมไหมครับ
ขึ้น
พอดีตกตัวผมบักอะ
ขาดทุน10,000
อยากอาสาจังเลย
ไม่ว่าง
ผมเดี๋ยวให้บิลลี่สอนแล้วกันนะถ้าบิลลี่อยู่อ่ะถ้าไม่อยู่ก็ ถ้าบิลลี่ไม่อยู่วันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะผม
992เด้ง
มาช่วงเย็นเรามากี่โมงเรามาประมาณกี่โมง
อุ้ยเหี้ยเก้าทั้งโต๊ะปัด ไปละ
พี่บิลลี่เดินได้ยัง
ทำไพ่เปล่าทำไพ่เปล่าตัวนั้น
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ให้ผมแทงใช่ไหม
ไอคิวพลังวัด
ปาดคอ
ตัวพี่บักเลย
นี่หาว่า
ฮะ
ชุบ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 ลองดูดิว่ามันเดินไม่ได้เลย F8 ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
เหมือนตัวพี่แบบมันไม่ขยับเลยนะ ตอนหน้า
ขยับเนี่ยขยับได้แค่นี้
789ไป789ไป
พี่ลองรับอุ้มผมนี่
โอ้ยบอดเลยอย่างเงี้ยโอ้ยโดนรอบโต๊ะ
เถอะ
ไม่ได้ดี
หายแล้ว
ต่ออีกไหม
เดี๋ยวผมดึงพี่มานี่
อยากลงสักแสน
เออทุกคนผมเดินเขาไม่ไหว
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
กดอะไรไม่ได้เลยได้แค่ต่อยกับคลิกขวา
ลองอุ้มได้ไหมเดี๋ยวนะ
ไม่มีขึ้นให้อุ้ม
ขึ้นไหม
ไม่มีขึ้น
มันเขียนว่าไม่สามารถอุ้มตำรวจได้ เฮ้ย เอาเฮียใครโล อ้าวอ้าว พี่ไงเป็นงี้อ่ะ
เฮ้ยมึงเตรียมตัวหนีเลย
โอ้โหไวเกินโอ้เกินไป อย่าไปทันได้ขึ้นรถเร็วโอ้โหแล้วใครลง พี่ใครทำเนี่ยถามจริง
ผมต้องรีคอมว่ะเดี๋ยวพี่รีคอมก่อน
อืม ต้องรีคอมเลยเหรอพี่ ไปแล้วมั้งเนี่ย ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปนอนแล้วครับวันนี้ครับ